คุณแม่เต้นเหมือนคุณแม่เก็บแรงอ่ะ คุณแม่ต้องเต้นเยอะๆนะนี่เดอะมอลล์นะคุณแม่ไม่ใช่บิ๊กซีนะ คุณแม่ไปเต้นอย่างนั้นไม่ได้ ต้องมาเดอะมอลล์อย่างเดียว เดอะมอลล์อย่างเดียว แล้วช้อปปิ้งที่เดอะมอลล์ช้อปปิ้งอะไร
เสื้อใบซาบีน่า
อะไรอะไรอะไรขออีกที เอาใหม่ใหม่5 4 3 2แล้วมาเดอะมอลล์ช้อปปิ้งอะไร
เสื้อชั้นในซาบีน่า
ตอนแรกส่งไมค์ไปตาเหลือกเลยนะ เจ้าสามสายสับไปหน้าอะไรคืออะไร
ในซาบีน่า
ผม เดี๋ยวอีก2ผลงานเพลงนี้ผมจะแจกรางวัลนะ6รางวัลนะครับเมื่อกี้ผมเล็งๆมาแล้วว่า มีคนเต้นโดนใจผมด้วย6รางวัลเดี๋ยววันนี้ผมจะมอบรางวัลให้นะครับต่อกันเลยครับช่วงนี้กำลังใจง่ายครับผม ช่วงนี้ใครใจง่ายขอดูมือหน่อยเร็ว อีก2เพลงนะแข่งกันเต้นนะได้รางวัลนะจ๊ะ ช่วงนี้ฉันรักคนง่าย ห้ามใจได้ไม่ค่อยดี เข้มแข็งมานานหลายปี แต่มาวันนี้แล้วมันมีอาการจากวันละที่โดนหักอก พักยกหัวใจมานานแต่พอจะรอยยิ้มนั้น มันมีน้ำมันราดลงบนไฟที่ใกล้จะดับกับคำว่าเหงา ที่เธอมาเป่าผ่านไปความหวังยิ้มให้จัง ระวังจะโดนทิ้งใจ ช่วงนี้กำลังใจง่ายอยู่ ใจง่ายง่าย อภัยมา สนิทเฮ้ยก็คิดมากมายเลยอาจหลงรักเธอได้เลยอย่างที่ไม่เคย รักใคร อย่าโทร หาถ้าเธอยังไม่ชัวร์